สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ยี่ห้อ ingco รุ่น HPWR หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับจะมีอุปกรณ์มาให้ดังนี้นะครับ แล้วก็กำลังเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย อุปกรณ์ที่มีมานะครับ จะมีด้ามปืนนะครับหนึ่งอัน แล้วก็ปลายปืนนะครับ แบบยาวหนึ่งอัน ข้อต่อ น้ำเข้าเครื่องนะครับหนึ่งอัน สายฉีดนะครับ ยาวห้าเมตรหนึ่งเส้น ใบคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันสินค้านะครับ ด้านเนี้ยด้านหน้านี้นะครับจะเป็นช่องใส่สายสายฉีดน้ำนะครับ สายฉีดน้ำจะเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดของเครื่องนะครับ หนึ่งเปิดศูนย์ปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราหมุนดูด้านหลังเครื่อง ฝั่งตรงนี้นะครับจะเป็นช่องทางน้ำเข้านะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้สายยางเสียบเข้ามาในนี้ได้เลย โอเค อันนี้เป็นสเปคของเครื่องนะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงดันน้ำทำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาร์นะครับ ปริมาณน้ำทำได้ ห้าจุดห้า ลิตรต่อนาที ยี่ห้อ ingco อ่า สินค้าตัวนี้นะครับ จะเคลื่อนย้ายสะดวกมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวหมุนไปด้านหน้า เดี๋ยวจะดูสายไฟ สายไฟ โอเค ตัวสายไฟตัวนี้ครับจะเป็นปลั๊กต่ออย่างดีมาเลยนะครับ สามารถเสียบเข้ากับไฟเต้าไฟบ้านเราได้เลยเลยนะครับ โอเคโอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ